สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็พามาที่ เจ็ดแปดเก้า ทองไทยเฮิร์บนะครับ เริ่มแรกเข้ามาเลยนะครับ ก็จะเจอพี่ๆนะครับ คอยเดินแล้วก็พาพวกเราไปให้ความรู้เกี่ยวกับกัญชงกัญชานะครับ และตอนนี้นะครับพี่ๆก็จะพาพวกเราไปดูเอ่อห้องที่พวกพี่เขาปลูกกัญชงและกัญชานะครับ โดยที่พี่เขาเดินแล้วก็ให้ความรู้พวกเราไปด้วย นี่ก็เป็นเส้นทางที่เดินไปนะครับเออเรามาในวันฝนตกด้วยอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ครับ นี่ก็จะเป็นด้านนอกของห้องที่ปลูกกัญชงกัญชานะครับ และนี่ก็คือด้านในของห้องที่ปลูกกัญชงกัญชานะครับ จะมีพี่ๆให้ความรู้นะครับว่าเออมีกัญชากัญชงเนี่ยกี่สายพันธุ์ครับ นอกจากที่พี่ๆเขาจะอธิบายเรื่องสายพันธุ์ของกัญชงและกัญชานะครับ พี่เขาก็ยังแบบแนะนำเกี่ยวกับว่าเออต้นกัญชาตรงไหนเนี่ยกลิ่นมันแรงที่สุด แล้วก็นำไปผลิตในด้านการรักษาเนี่ยยังไงบ้างครับ และนอกจากจะมีกัญชงกัญชานะครับ ยังมีสมุนไพรอย่างอื่นอีกมากมายเลยอยากให้ทุกคนมาเยี่ยมชมกันนะครับ